ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำโดยร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์ นายอำเภอจักราช ได้ขับเคลื่อนงานขจัดความยากจน โดยการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการติดตามและแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิด โดยในการนี้ขอเสนอครัวเรือนที่เป็น Best Practice ได้แก่ ครัวเรือนนางสมจิต อินมะเริง อายุ 72 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 133 หมู่ 8 ตำบลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้ตกเกณฑ์ในมิติด้านรายได้ โดยทางศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน อำเภอจักราช ได้ให้ทีมปฏิบัติการลงพื้นที่วิเคราะห์ปัญหา พบว่าครัวเรือนดังกล่าว อาศัยอยู่เพียงลำพัง ไม่ได้ประกอบอาชีพ ทำให้รายได้ไม่เพียงพอ จากนั้นได้มีการให้ความช่วยเหลือด้วยการมอบถุงยังชีพ เครื่องใช้ไฟฟ้า กล้าพันธุ์ไม้และเมล็ดพันธุ์ผัก เพื่อได้สร้างความมั่นคงทางอาหาร และมีการจัดโครงการฝึกอบรมสัมมาชีพ โดยการทำไข่เค็ม เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้
รายได้ของยายได้เบี้ยยังชีพ แล้วก็มีคนอุปถัมภ์ด้วยบางครั้ง ยายก็ขายของที่ยายทำเป็นหน่อไม้แปรรูปเป็นหน่อไม้ดอง มะนาวแล้วก็กล้วย ยายก็อยู่ตามอัธยาศัยตามที่พออยู่ได้จ้ะ ยายได้ไปอบรมทำวิชาทำไข่เค็มที่อำเภอจักราชแล้วก็ได้ต่อยอดเอาจำมาทำต่อที่บ้านจ้ะ ได้ขายได้กินเองจ้ะ แต่ช่วงนี้ไข่เป็ดมันแพงเลยหยุดทำ
ทางด้านผู้ใหญ่หรือว่าผู้นำหมู่บ้านค่ะก็ได้เข้ามาดูแลครอบครัวของนางสมจิตอิมเริงในไม่ว่าจะเป็นในด้านสุขภาพ หรือว่าด้านการเป็นอยู่ด้านอาชีพนะคะก็อย่างด้านสุขภาพก็จะมีอย่างอสมนะคะก็จะเข้ามาดูแลในเรื่องของการดูแลสุขภาพการวัดชั่งน้ำหนักความดันหรือว่าในเรื่องของสุขภาพต่างๆเนาะค่ะแล้วก็
ปัจจุบัน นางสมจิต อินมะเริง สามารถหลุดพ้นจากความยากจน และสามารถพึ่งตนเองได้ โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
เรื่องเก็บยายถนัดมาก